ในโลกของนวัตกรรมและเทคโนโลยีนะครับ ก็ต้องบอกว่าหากมีใครที่สามารถสร้างปรากฏการณ์และเป็นที่จับตามองมากที่สุด คงหนีไม่พ้น Elon Musk ผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของบริษัทชั้นนำระดับโลกอย่าง Tesla และ SpaceX ความสำเร็จของเขาเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากโชคช่วยนะครับ แต่ว่ามันเป็นผลมาจากแนวคิดและหลักการทำงานที่มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เป็นอย่างมาก ซึ่งจากการศึกษาชีวประวัติที่เขียนโดย Ashlee Vance รวมถึงบทสัมภาษณ์และการตอบคำถามบน Reddit นะครับ พบว่ามีบทเรียนสำคัญ ห้า ประการที่ทุกคนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Life. Better life for more happiness and success.
สวัสดีครับผมดนทราดลจากดนบล็อกนะครับ และนี่คือรายการ Geek Life รายการที่จะมานำเสนอแนวทางวิธีการพัฒนาตนเองเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณและมุมมองที่คุณมีต่อตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะครับ สำหรับใน อี พี นี้มาพูดถึงเจ้าพ่อเทคโนโลยีอย่าง Elon Musk นะครับ มันมีบทเรียนที่หลากหลายมากๆนะครับ กับวิถีชีวิตของเขา การประสบความสำเร็จทางธุรกิจ ซึ่งมันก็มีหลายเทคนิคที่มีการเปิดเผยออกมานะครับ ทั้งในอัตชีวประวัติของเขาเอง หรือว่าการให้สัมภาษณ์ต่างๆนะครับ วันนี้จะมาชวนคุย ห้า บทเรียนจากเจ้าพ่อเทคโนโลยีอย่าง Elon Musk นะครับ ที่เราอาจจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ข้อแรกก็คือการให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองนะครับ เพราะว่าจุดเริ่มต้นของวันที่มีประสิทธิภาพเนี่ย มันจะนำพาเราไปสู่วันที่มี productivity ได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ มีผู้ถามถึงนิสัยประจำวันที่ส่งผลดีต่อชีวิตมากที่สุดใน Reddit แพลตฟอร์มถามตอบชื่อดังนะครับ โดยมีการถามไว้ในปี สองพันสิบห้า Elon Musk เองเนี่ยได้ตอบสั้นๆเพียงว่าการอาบน้ำนะครับ ก็ต้องบอกว่าคำตอบที่ดูเรียบง่ายนี้เนี่ย มันแฝงไปด้วยปรัชญาที่มันลึกซึ้งนะครับ นั่นก็คือการให้ความสำคัญกับการเริ่มต้นวันใหม่อย่างมีคุณภาพ การที่ต้องดูแลตัวเองให้พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจเนี่ย จะส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานตลอดทั้งวันของเราได้นะครับ แม้จะทำงานที่บ้านที่ไม่มีใครเห็น การรักษาระเบียบวินัยในการดูแลตัวเองเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งสำคัญ สอง ก็คือการเป็นแบบอย่าง เป็นผู้นำที่ต้องนำด้วยการกระทำ มัสขึ้นชื่อในฐานะผู้บริหารที่มีความเข้มงวดและโหดกับทีมงานมากๆนะครับ ตัวเขาเองเนี่ยคาดหวังให้พนักงานทุ่มเทกับงานอย่างเต็มที่ แต่สิ่งที่ทำให้พนักงานยอมรับและเคารพเขาก็คือการที่เขาไม่เคยเรียกร้องในสิ่งที่เขาทำไม่ได้นะครับ ด้วยการทำงาน แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ทุกวันตลอด เจ็ด วัน มัสได้แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทมากกว่าคำพูดนะครับ เขามักจะลงมาคลุกคลี operation ในหน้างานนะครับ และแก้ปัญหาโดยตรง โดยหลักการบริหารของเขาเนี่ยก็แทบจะไม่มีลำดับชั้นสูงมากมายนะครับ เขาต้องการโฟกัสกับ root cause ของปัญหา ตัวอย่างการวางโต๊ะทำงานของเขาที่ Tesla นะครับ ที่วางไว้กลางโรงงานเลยนะครับ ซึ่งอยู่ท่ามกลางวิศวกรคนอื่นๆ มันไม่เพียงแต่แสดงเห็นถึงความเป็นผู้นำที่เข้าถึงได้นะครับ แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงปรัชญาการทำงานที่ว่าผู้นำต้องอยู่แถวหน้าพร้อมกับทีมเสมอ ข้อสามนะครับ การตั้งเป้าหมายที่ท้าทาย ซึ่งเป็นกุญแจสู่การพัฒนาที่ก้าวกระโดดนะครับ ต้องบอกว่าแนวทางการตั้งเป้าหมายของ Elon Musk เนี่ยมักจะถูกมองว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ ความฝันหลายๆอย่างของเขาเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่ามัสเป็นคนเพ้อฝันนะครับทำสิ่งที่ดูเหมือนมันจะเป็นไปไม่ได้หรอก แต่สุดท้ายเขาก็พิสูจน์มาแล้วหลายธุรกิจนะครับ กลยุทธ์เหล่านี้เนี่ยมันเป็นกลยุทธ์ที่ช่วยผลักดันให้ทีมงานก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเองนะครับ ตัวอย่างเช่นกรณีของ SpaceX นะครับที่สามารถพัฒนาจรวดที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ ทั้งที่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเคยกล่าวไว้ว่า เรื่องราวเหล่านี้มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ การตั้งเป้าหมายที่ท้าทายของ Elon Musk เนี่ยมันเปรียบเสมือนการผลักดันให้ทีมวิ่งระยะไกลเกินกว่าที่พวกเขาคิดว่าทำได้นะครับ แม้มันอาจจะไม่ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับ แต่ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมักเกินความคาดหมายของทุกคน ข้อที่สี่ก็คือการพัฒนาฐานความรู้ที่มีความกว้างขวาง ซึ่งเป็นกุญแจสู่การแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์นะครับ ต้องบอกว่า Elon Musk เองเนี่ยมีความแตกต่างจาก ซี อี โอ คนอื่นๆนะครับ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยมีความเข้าใจลึกซึ้งในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังผลิตภัณฑ์ของบริษัท เพราะฉะนั้นเขาไม่เพียงแต่บริหารงานนะครับ แต่เขายังเข้าใจรายละเอียดทางเทคนิค และสามารถมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า Elon Musk เนี่ยเข้าไปแก้ที่ root cause ของปัญหาได้อยู่เสมอนะครับ ตัวอย่างปัญหาเรื่องการผลิต Tesla Model สาม นะครับ โห เข้าไปที่โรงงานคลุกคลีในสายพานการผลิตเลยนะครับ แล้วจี้พนักงานแต่ละคนว่ามันไปติดขัดตรงไหนนะครับ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยเขาก็ให้คำแนะนำกับทีมงานรวมถึงความใส่ใจในด้านเทคนิคต่างๆ ที่ความรู้ของเขาเองเนี่ยมีอยู่อย่างกว้างขวางอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแนวคิดการเป็นคนแบบลักษณะของ T-shape นะครับที่มีความรู้ลึกในด้านหนึ่งและมีความรู้กว้างในอีกหลายด้านเนี่ยช่วยให้ Elon Musk สามารถมองเห็นโอกาสและแนวทางแก้ปัญหาที่คนอื่นๆเนี่ยมักจะมองข้ามนะครับ การผสมผสานความรู้จากหลากหลายสาขาทำให้เกิดนวัตกรรมที่แหวกแนวนั่นเอง หัวข้อสุดท้ายนะครับการเชื่อในการพัฒนาคือหัวใจของการเติบโตอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ต้องบอกว่าการมีระบบ Feedback Loop และการคิดตลอดเวลาว่าจะทำให้ดีขึ้นได้อย่างไร มันคือหลักการสำคัญนะครับที่ Elon Musk ยึดถือ การมีกรอบความคิดแบบ growth mindset ทำให้เขาเองเนี่ยไม่เคยหยุดพัฒนาและมองหาวิธีที่ดีกว่าเสมอนะครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือกรณีของอุปกรณ์ Electromechanical Actuator ที่มีราคาสูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์นะครับแทนที่จะยอมรับราคาที่ถูกกดขี่เหล่านี้นะครับ Elon Musk กลับท้าทายทีมงานให้สร้างขึ้นมาเองนะครับด้วยงบประมาณเพียง ห้าพัน ดอลลาร์ และสุดท้ายเนี่ยทีมก็ทำสำเร็จนะครับด้วยต้นทุนเพียงแค่ สามพันเก้าร้อย ดอลลาร์เท่านั้น ต้องบอกว่าแนวคิดหลักการทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นแนวคิดที่น่าสนใจนะครับเป็น ห้า ข้อที่ผมว่าหลายๆคนเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับมันไม่เพียงแต่จะช่วยพัฒนาตนเองและองค์กรเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันยังเป็นแนวคิดที่จะนำไปสู่การสร้างนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงโลกได้เช่นเดียวกับที่ Elon Musk ทำสำเร็จมาแล้วนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของ ห้า แนวคิดพิชิตความสำเร็จแบบฉบับ Elon Musk ใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ